สวัสดีปีใหม่ค่ะ ปี 2565 ค่ะ มาพบกับโหรส่วนตัวกับคำพยากรณ์ดวงรายปีปี 2565 ค่ะ ปีเสือทองนะคะ ของชาวราศีมังกรค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 15 มกราถึง 12 กุมภาพันธ์นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ การฟังคำพยากรณ์นี้นะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนกันล่วงหน้าค่ะ บางประเด็นหยิบยกขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังกันนะคะ มาฟังคำพยากรณ์กันได้เลยค่ะ กับดวงรายปีปี 2565 ของชาวราศีมังกรจะเป็นยังไงกันบ้าง มารับฟังกันเลยค่ะ ปีแห่งปีสุดยอดค่ะ เฮง ปัง ปังปุริเย่มากนะคะ การงาน การเงิน ความรักจะปรับตัวดีขึ้นทุกอย่างค่ะ ดวงชะตาจะหนุนนำ ปากพารวยค่ะ เรียกทรัพย์นะคะ ตั้งหลักปักฐานได้กันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่การงานกันค่ะ ชาวมังกรคะ ปี 65 มีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตเยอะค่ะ ดีกว่าปี 64 แน่นอนค่ะ จะยิ้มแก้มแตกเลยล่ะค่ะ ปลอดโปร่งโล่งสบายใจ สมองจะโล่งนะคะ จะคิดจะอ่านจะทำอะไรก็จะคิดออกนะคะ วางแผนได้ดีกว่าปี 64 อย่างแน่นอนค่ะ ส่งผลที่ดีในการทำงานค่ะ การทำงานดีขึ้น เยอะขึ้น สังคมเยอะขึ้นค่ะ พบเจอกับสังคมใหม่ๆมากขึ้นด้วยนะคะ การเงินจะปรับตัวดีขึ้น ความรักเองก็ปรับตัวดีขึ้นเช่นกันค่ะ ชาวมังกรนะคะ จุดเด่น มุ่งมั่นตั้งใจ ไปไม่สุดทางไม่มีถอยค่ะ เป็นตัวหลักตัวสำคัญของครอบครัวเลยนะคะ ตัดความกล้าบ้าบิ่น ไม่ฟังใครออกไปจะดีมากเลยล่ะค่ะ ปี 64 นะคะ ชาวมังกรจะเริ่มตั้งหลักกันได้บ้าง ที่ผ่านมาไม่มีหลักยึดนะคะ ไม่รู้จะทำอะไร มืดแปดด้านค่ะ ปี 64 มีเป้าหมายชัดเจนค่ะ ลงมือทำในเป้าหมายที่ตั้งไว้ แต่ไม่ได้เป็นไปตามเป้าค่ะ ทำงานเยอะมาก ผลตอบแทนไม่เยอะนะคะ ใจก็สู้ๆดีค่ะ แต่เงินไม่มานี่ล่ะค่ะ เงินมีแต่สถานการณ์ไม่เป็นใจอีกนะคะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ ความรักความสัมพันธ์ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ ลูกผีลูกคนค่ะ วุ่นวายมากๆค่ะ หลายๆคู่อยู่ด้วยกันได้ด้วยสายสัมพันธ์ที่เป็นสิ่งผูกพันผูกมัดกันมาค่ะ อย่างเช่นลูกนะคะ ภาระหน้าที่ดูแลช่วยกันค่ะ ทิ้งกันไปไม่ได้อยู่นะคะ การเงินหาได้ค่ะ แต่ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ แต่หาได้อยู่นะคะ ทำอะไรก็ยังสำเร็จอยู่ค่ะ รายรับได้มาต้องมีเหตุให้จ่ายออกไปค่ะ การเงินหาได้ดีอยู่ไม่เคยขาดมือค่ะ แต่ไม่มีเก็บนะคะ บางครั้งก็ฝืดๆในช่วงต้นๆปีค่ะ รายจ่ายเยอะพอสมควรนะคะ พอขยับมาปี 65 นะคะ จะเริ่มรู้สึกผ่อนคลายค่ะ สบายใจแล้วล่ะค่ะ ในช่วง 3 เดือนแรกๆค่ะ ต้นๆปีนะคะ งานขยับปรับตัวดีขึ้นค่ะ ถึงแม้ยังไม่เต็มที่ก็ตามนะคะ รายรับเองก็ยังไม่คล่องมือค่ะ แต่ก็หาได้อยู่นะคะ ค่าใช้จ่ายก็ยังคงเยอะอยู่ค่ะ รายได้เข้ามาพอดีกับรายจ่ายเลยนะคะ มีเงินเข้ามาก็ต้องไปเคลียร์หนี้เดิมๆ ทำไว้ที่ผ่านมามีปัญหาอยู่นะคะ ต้นปีการเงินจะดีขึ้นค่ะ แต่ก็ต้องจัดการปัญหาให้ดีนะคะ หากพลาดพลั้งหรือนำเงินไปใช้ในทางที่ไม่จำเป็น จะมีโอกาสสะดุดได้นะคะ การงานจะต้องใช้ความมุ่งมั่นนะคะ ความพยายามทั้งแรงกายแรงใจสู้อยู่ค่ะ การติดต่อการประสานงาน การประชาสัมพันธ์ การทำเอกสารก็ต้องระมัดระวังอยู่นะคะ ก็มีโอกาสผิดพลาด มีเรื่องเล็กๆน้อยๆให้กวนใจคุณอยู่ค่ะ ในการทำงาน 3 เดือนแรกๆค่ะ มกรากุมภามีนา ทำอะไรก็ตาม อย่าใจร้อนนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ ความสำเร็จจะมีลักษณะอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ถ้ารีบร้อนงานจะเกิดความผิดพลาดได้ง่ายๆค่ะ เสียหายเสียเวลากันไปเลยค่ะ การงานค่อยๆทำค่ะ ค่อยจัดการไปนะคะ หรือเป็นช่วงวางแผนวางโครงการศึกษาหาความรู้ในรูปแบบใหม่ๆอยู่ค่ะ จะพลิกกลับมาดีแบบสุดๆก็เดือนเมษายนเป็นต้นไปนะคะ ดวงชะตาจะหนุนนำส่งให้เจ้าชะตาไปได้อย่างดีเลยค่ะ จิตใจยังเข้มแข็งแน่วแน่ ยังมีความอุตสาหะอยู่ค่ะ ดวงจะพลิกเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะคะ การงานกิจกรรมต่างๆ จะมีการปรับตัวไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ ทำอะไรก็จะง่ายขึ้น คล่องขึ้น ชีวิตมีอิสระเสรีมากขึ้นค่ะ เดินทางบ่อยๆขึ้นด้วยนะคะ สังคมเพื่อนฝูงเยอะขึ้นค่ะ คนรู้จักเยอะขึ้น การเจรจาการดีลงานจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตมากขึ้นค่ะ มีความกระปี้กระเป๋ามากขึ้นด้วยนะ สังคมเยอะๆ ชาวมังกรชอบชอบค่ะ สังคมมิตรสหายจะให้การสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ รวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ดูเหมือนว่าจะให้การ support สนับสนุนได้ดีกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะ ที่ผ่านมาก็ support ดีอยู่ค่ะ แต่ตัวเขาเองก็แย่เหมือนกันนะคะ การช่วยเหลือก็เลยไม่ได้เต็มร้อยค่ะ ปีนี้เขามีกำลังแรงขึ้นมาแล้วนะคะ จะได้รับการช่วยเหลืออย่างเต็มที่เลยล่ะค่ะ การงานดีขึ้น การทำมาหารายได้จะถูกเปิดออกแล้วนะคะ โอกาสการงานจะกว้างขึ้น ลักษณะของงานเปลี่ยนแปลงไปค่ะ การคิดนอกกรอบ มีวิธีสร้างอาชีพใหม่ๆจากเพื่อนๆ จากสังคมใหม่ๆ เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะ เข้ากับสังคม เข้ากับยุคสมัยปัจจุบันค่ะ คนที่ทำงานประจำจะมีงานเยอะขึ้นค่ะ ต้นปีเลยนะคะ คนทำงานอิสระเจ้านายตัวเองนะคะ งานบางอย่างก็จะได้ลงทุนเพิ่มเติมอีกค่ะ หรือขยับขยายโครงการเพิ่มอีก ให้ดูดีขึ้น รองรับกับสถานการณ์ปัจจุบันค่ะ งานดีขึ้นนะคะ เมษายนเป็นต้นไป บางท่านทำงาน 2 อย่าง 3 อย่างไปพร้อมๆกันเลยล่ะค่ะ งานเยอะขึ้น ไม่ต้องไปตามหาเลยค่ะ สายป่านยาว เพื่อนเยอะ สังคมเยอะ งานเลยเข้ามามากขึ้นค่ะ จะมีคนนำโอกาสดีๆมาให้ด้วยนะคะ จะทำอะไรก็เจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ปากพารวย เรียกทรัพย์ เรียกโชคลาภค่ะ เรียกมิตรดีๆเข้ามาด้วยนะคะ พูดในสิ่งที่ดีๆนะคะ ทำสิ่งดีๆ สิ่งเล็กๆ ไปจนถึงสิ่งใหญ่ๆค่ะ ไม่ต้องรีบเร่งนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ จะดีเองนะคะ ถ้ารีบเร่งจะเสียมากกว่าได้ค่ะ ชาวมังกรมีเกณฑ์ตั้งหลักปักฐานกันได้เลยทีเดียวค่ะ ดีแบบยาวๆถึงปี 66 ตั้งหลักมั่นคงได้เลยนะคะ มาต่อกันที่การเงินกันค่ะ การเงินปี 64 นะคะ กระปิดกระปอยค่ะ มาก็มาไม่สุดนะคะ ไม่มาต่อเนื่องค่ะ พอปี 65 ค่ะ จะควบคุม control ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ รายรับจะไหลเข้ามาก็มีมามากขึ้น มีมาต่อเนื่องด้วยนะคะ ไม่กระปิดกระปอยเหมือนปีที่ผ่านมาค่ะ รายรับก็สามารถควบคุมรายจ่ายได้ดีค่ะ นอกจากนั้นนะคะ มีเหลือให้ได้เก็บได้ลงทุนเพิ่มเติมได้นะคะ ได้จับจ่ายตามใจตัวเองด้วยล่ะค่ะ การเงินในปีนี้ถือว่าไปได้สวยเลยล่ะค่ะ เงินมาจากหลากหลายช่องทางนะคะ การงานการลงทุนจะได้รับผลกำไรงามๆมากเลยทีเดียวค่ะ ขอให้ลุยเต็มที่นะคะ ทำเยอะได้เยอะค่ะ นาทีทองเข้ามาแล้วนะคะ ได้หยิบได้จับต้องเร่งรีบแล้วล่ะค่ะ จะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภด้วยนะคะ จากการวัดดวงต่างๆด้วยค่ะ รายรับรายได้จากการที่ไม่ได้คาดคิดเป็นของมีค่ามีคนมามอบให้ค่ะ อย่างเช่นของขวัญจากผู้ใหญ่ให้นะคะ โบนัสส่วนแบ่งผลประโยชน์บางประการค่ะ ของมีค่าบางอย่างค่ะ จากคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายก็เป็นไปได้นะคะ คนที่ทำงานทางไกลต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศนะคะ พวกงานออนไลน์จะเก็บเงินกอบโกยผลกำไร สร้างเนื้อสร้างตัวได้เลยทีเดียวค่ะ บอกไว้เลยนะคะ ขอเตือนหน่อยนะคะ ถ้ามีเงินให้เอาเงินไปลงทุนต่อยอดทางธุรกิจค่ะ หรือซื้อผ่อนบ้านรถที่ดินคอนโด จะดีมากกว่าค่ะ เพราะว่าถ้ามีเงินแล้วจะไปใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็นมากกว่านะคะ ที่สำคัญไม่เป็นประโยชน์มากเลยล่ะค่ะ เตือนกันไว้ก่อนนะคะ รายจ่ายจุกจิกยุ้มยิ้มจิปาถะชาวมังกร นี่ดีมากเลยนะคะ ใจป๋ามากค่ะ มีเงินใจใหญ่ค่ะ ไม่ห่วงแบ่งปันให้คนอื่นไปหมดละค่ะ ใจใหญ่สุดๆนะคะ ป๋ามากๆค่ะ มาต่อกันที่ความรักกันนะคะ ความรักชาวมังกร ดวงด้านความรักยังคงมีความคิดความเครียดในด้านของความรักค่ะ มีความรักที่แน่วแน่มาก สีทนได้อยู่นะคะ คู่ครองดันเป็นคนไม่มั่นคงค่ะ เอาแต่ใจตัวเองเป็นใหญ่นะคะ หาแต่เรื่องค่ะ ชาวมังกรต้องอดทนยอมทนนะคะ เพื่อรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ค่ะ บางคู่ก็ได้ห่างเหินไกลกันในระยะนานๆนะคะ ด้วยเหตุผลบางประการค่ะ นานทีจะเจอกันก็มีปัญหาจุกจิกใจกันอยู่ คู่ครองเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายค่ะ เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ค่ะ เงินดีฐานะดีเศรษฐกิจดีความรักจะดีด้วยค่ะ หากเศรษฐกิจไม่ดี เงินไม่ดีความรักก็จะไม่ดีตามมาด้วยนะคะ ระเบิดจะใส่กันบ้างละค่ะ ในปี 65 นะคะ ชาวมังกรมีเสน่ห์มากๆค่ะ มีคนเข้ามาหาเยอะนะคะ คนโสดจะมีคนเข้ามาหามาสานสัมพันธ์พร้อมๆกันหลายๆคนค่ะ มีโอกาสให้ได้เลือกคู่อยู่นะคะ คนมีคู่แล้วนะคะ อายุน้อยกว่า 40 นะคะ จะมีประเด็นหึงหวงกันอยู่ค่ะ คู่ครองเป็นคนขี้น้อยใจค่ะ เป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วนะคะ มีคนเข้ามาหาเยอะค่ะ สังคมเปิดกว้างแล้ว จะได้เข้าใจผิดกันอยู่นะคะ น้อยเนื้อน้อยใจกันอยู่นะคะ อายุประมาณ 40 ขึ้นไปค่ะ ให้ระวังจะมีบ้านเล็กบ้านน้อยเข้ามานะคะ มีเกณฑ์จะได้เสียทรัพย์ค่ะ จะได้เสียเงินซื้อบ้านซื้อคอนโดให้เขาด้วยนะคะ เป็นดวงรวมๆนะคะ เป็นพื้นชะตาของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะคะ อย่าทะเลาะกันนะคะ อย่าเหมารวมนะคะ แต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ ช่วงมกรากุมภามีนานะคะ ให้ประคับประคองไปให้ได้นะคะ เมษายนไปแล้วจะดีขึ้นเองค่ะ ให้ระมัดระวังคนที่คิดจะมีบ้านเล็กบ้านน้อยเท่านั้นค่ะ ที่ต้องมีการระวังจะมีปัญหาได้นะคะ มาต่อกันที่ด้านสุขภาพกันค่ะ ส่วนด้านสุขภาพก็ไม่มีอะไรที่ต้องเตือนอะไรมากมายนะคะ ชาวมังกรสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะ พร้อมสู้พร้อมลุยงานอยู่แล้วนะคะ ถ้าจะบอกว่าชาวมังกรแมวเก้าชีวิต ดวงแข็งมากเลยค่ะ แต่ก็ยังมีต้องระวังอยู่นะคะ พวกกระดูก ข้อเท้า ฟัน เล็บ มีอาการบ้างละค่ะ เป็นโรคเวรโรคกรรมค่ะ ที่ติดตัวมาแต่เกิดนะคะ หากมีอาการใดๆเกิดขึ้นมาก็จะได้พบยาดี หมอที่รักษาถูกโรคเข้ามายึดดีอยู่นะคะ ไม่น่าห่วงอะไรค่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยรักษาคุ้มครองอยู่นะคะ ขอให้ชาวมังกรนะคะ ในปี 2565 ขอให้เป็นปีที่ปีแห่งความรุ่งโรจน์ค่ะ รุ่งเรืองของการงานการเงิน ทำอะไรก็ขอให้ประสบผลสำเร็จนะคะ พยายามเข้าหาผู้ใหญ่ให้มากเข้าไว้ค่ะ จะได้ดีเพราะผู้ใหญ่ให้โชคให้ลาภ สามารถตั้งหลักตั้งตัวได้เลยนะคะ มีงานที่มั่นคงค่ะ มีเงินตั้งตัวได้นะคะ ส่วนความรักอย่ามากๆก็แล้วกันค่ะ ความรักให้เข้าใจกันค่ะ เมตตากัน ให้อภัยกันให้มากๆนะคะ ชวนกันทำงานทำมาหารายได้ดีกว่าค่ะ งานกำลังรุ่งเรืองค่ะ เงินไหลมาเทมานะคะ อย่าไปหาเรื่องในเรื่องไม่เป็นเรื่องเลยนะคะ ชาวมังกรคิดดีทำดีพูดดี มีแต่จะรวยและเฮงปังๆกันเลยนะคะ สาธุค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟังนะคะ ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวมังกรที่ช่องโหรส่วนตัว ได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังและก็วางแผนกันล่วงหน้าค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขค่ะ สมปรารถนาทุกประการค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ โควิดยังไม่ได้หายไปไหนนะคะ ถึงแม้จะฉีดวัคซีนแล้ว เราก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ เวลาออกไปข้างนอกก็ปิดแมส เวลารับประทานอาหารก็ล้างไม้ล้างมือก่อนรับประทานอาหารด้วยนะคะ เป็นห่วงจริงๆค่ะโหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกๆคน